เฮ็ดสี่กระชังคือผมนี่ กระชังน้อยๆนี่ เห็นกระชังน้อยๆนี่เลี้ยงได้
ครับ
ประมาณ 200 ถึง 300 ได้นี่
โอ้
ไอ้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกสิเลี้ยงในกระชัง
ครับ
ปลาอื่นนี่เลี้ยงยาก
อ๋อ
เพราะว่ากระชังบ้านเฮานี่ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นกระชังผ้าเขียว กระชังหยังธรรมดาแม่นบ่
ครับ
พอมันถี่ ถี่คักนี่ ปลาที่ทนข้างในได้นั่น มันก็จำเป็นต้องเป็นปลาที่มันบ่ได้ยากเรื่องน้ำนะ
อ๋อ ครับ
เห็นบ่ ข้างในเนี่ย น้ำข้างในกับข้างนอกคนละอย่างกันเด้ แต่ว่าเบิ่งเห็นบ่ ปลาหมู่นี่มันมาตอดกระชังนี่อ้วน อ้วน แต่ว่าบ่ค่อยได้ให้อาหารเด้ แต่ว่ามันอ้วนย้อนเฮาเลี้ยงปลาในกระชัง
อ๋อ แล้วก็มันก็มาเล็ม
มันมาเล็มเอา
อ๋อ
มันบางเทื่อเฮาให้ อันนี้ แต่ว่าปลาหลักก็คือนี่ปลาดุก
อันนี้เลี้ยงปลาดุกแล้วก็ขาย
ครับ
ขาย
ขายหน้าบ้านเนี่ย
ขายหน้าบ้าน โอ้
แต่ว่าถ้าเลี้ยงปลาดุกในบ่อดินเลยเนี่ย มันสิลำบากเรื่องการจับ
อ๋อ ครับ แม่น
เฮาสิลำบาก เฮาสิเหนื่อย บ่ได้แนะนำให้เลี้ยงเทื่อละหลายเลย
ครับ
วิธีเลี้ยงปลาดุกส่วนใหญ่มันสิใช้เวลา 3 เดือน เลี้ยงแบบบ้านๆ บ้านเฮา ครับ เลี้ยง 3 เดือนเนาะ นี่เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ สมมุติว่าเฮามีสามกระชัง
ครับ
สมมุติปลาดุกมันตัวละบาทหรือบาท 50 เนาะ เอามาลงบ่อแรก
ครับ
200 ตัว สมมุติว่าเลี้ยง 200 ก่อน
ครับ
200 ตัวก็เลี้ยงไปครบเดือน
ครับ
ไปซื้อปลาดุกมาเลี้ยงบ่อที่สองอีก 200 ตัว
ครับ
ปลาดุกตัวละบาทหรือบาท 50 คือเก่าล่ะ รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าปลาบ่อแรกที่เขาปล่อยไปเนี่ย
ครับ
มันอายุเดือนหนึ่งเลยเด้ แม่นบ่
ครับ
พอจะเลี้ยงไอ้กระชังที่สองครบอีกเดือนหนึ่ง อันนี้เป็นสอง อันนั้นเป็นหนึ่ง
ครับ
ไปเอาตัวละบาท 50 มาลงอีกกระชังหนึ่ง
อ๋อ เฮ็ดเป็นหมุนเวียน
แค่สอง แม่น
อ๋อ ครับ
มันสิบ่แบกค่าอาหาร เพราะว่าค่าอาหารกลายเป็นว่าบ่อแรกที่เฮาลงไว้ได้พอจับแล้ว
ครับ
เฮาเอาขึ้นไปไว้ขาย
อ๋อ ขายหน้าบ้าน
มันก็สิขายเบิดพอดี แต่ว่าถ้าเฮาเล่นบอกลงทีเดียวทั้งเบิดสามสี่กระชังในอันเดียวเดียวเลย เฮาสิแบกค่าอาหาร
ครับ
คือพ่อค้าคนกลางกดราคา เพราะว่าเฮาอยากขายแล้ว
ครับ
เฮาอยากขายให้เบิดเร็วๆ แต่มันเป็นไปบ่ได้ยุคนี้
อ๋อ แม่นครับ ขายยกทีเดียวบ่ได้
เฮาจะขายปลีกอย่างเดียว
อ๋อ
เอาแค่พอขายเบิด กลายเป็นว่าปลา 200 ตัว ขายเบิด บ่อที่นั่นไหลมาขายอีกแล้ว
<laughs>
แม่นบ่
ครับ ขายเรื่อยๆ เนาะ
อันนี้ผมเอากระชังมาลงได้แค่บ่กี่เดือนนี่นี่ เบิ่งว่า
อันนี้คือผลเสียเนาะ
ข้างในนี่มัน ปลาดุกมันทนเด้
อ๋อ
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันหมุนเวียนเข้ามาบ่ค่อยได้
ครับ อ๋อ นี่คือผลเสียมัน
ผลเสียของมันที่ว่าเป็นหยังค่อยเลี้ยง
ปลาดุก
ปลาตะเพียน ปลาไอ้ในกระชังบ่ได้ เพราะว่า
อ๋อ
มันบ่ทน
อ๋อ
มันต้องการน้ำสะอาดมาก
แม่นครับ มันไอ้ คล้ายๆ ว่ามันแบบมันมีเชื้อโรคหมักหมม
ครับ มันย้อนขี้กับเศษอาหารที่มันกินค้างนี่แหละ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าปลาดุกมันทนมันอยู่ได้
อันนี้คือวิธีการเลี้ยงเนาะ
ครับ แต่ว่าปลาข้างนอกเนี่ย เฮาลงไปเลย เฮาอยากกินปลาธรรมชาติ เฮาก็กางมองไอ้หว่านแหกินนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้หวังผล แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็หันมามองจุดเดิมก็คือหยัง สักมื้อหนึ่งก็จำเป็นต้องสูบล้าง
ครับ อ๋อ
เพื่อฆ่าเชื้อกับเอาปลาที่มันเป็นปลาสายพันธุ์แบบลูกผสมลูก
อ๋อ
บางคนคิดว่าไปไอ้ปลานิลเนี่ย ถึงจะเป็นหมันได้
ครับ
เพราะปลารุ่นสองมันเป็นปลาคอกเดียวกันนะ
อ๋อ มันต้องล้างบ่อบ่
เออ เพราะมันเป็นคอกเดียวกัน มันก็เลือดชิดนะ เลือดชิดมันก็บ่ค่อยอยากใหญ่ดีปานใด อ๋อ มันสิมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย มันก็เลยสุดท้ายก็กลายเป็นปลานิลหินที่พากันบ่นว่า
บ่ใหญ่
โอ้ย มีแต่ปลาน้อยๆ หลายเต็มอยู่น่ะ
อ๋อ
อันเดียวนั่นละ นั่นละ
ครับ ครับ